คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ Chulalongkorn มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์กับคณะเศรษฐศาสตร์ Chulalongkorn มหาวิทยาลัยนะคะ วันนี้คณิษฐาแต้มบุญเลิศชัยเป็นผู้ดำเนินรายการ และทางเราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรนพพลวิทย์วรพงศ์มาพูดคุยกับเราในหัวข้อเรื่องเศรษฐศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และการตัดสินใจมีบุตรค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์นพพล
ครับ สวัสดีครับอาจารย์คณิษฐาครับ
ก็อาจารย์ก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์สุขภาพนะคะอาจารย์ก็ทำงานวิจัยเกี่ยวกับการตัดสินใจมีบุตรเนาะในมุมมองของเศรษฐศาสตร์ถูกไหมคะ
ครับฮะ อ่าด้วย ครับฮะที่จริงผมทำเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย
ค่ะ <laughs> เป็นการครอบคลุมทั้งชีวิตวัฏจักรชีวิต
<laughs> แต่ว่าวันนี้เอาเกิดละกันใช่วัฏจักรชีวิตวัฏสงสาร
ค่ะ วันนี้เอาเกิดนะ
ครับ เอาวันนี้เอาเกิดกัน
<laughs>
<laughs> อาจจะเผื่อไม่เผื่อจะได้ไม่ต้องเกิดในชาติหน้าอ่าครับอาจารย์
ค่ะอาจารย์เล่าที่มาที่ไปของการศึกษาวิจัยครั้งในเรื่องนี้ได้ไหมคะ
อ๋อครับก็ที่จริงอ่างานนี้เป็นงานที่ทำมา อ่าสักพักแล้วนะครับทำมาเมื่อประมาณสาม
ค่ะ
สามปีที่แล้วแล้วล่ะ
ค่ะ
เราได้รับงบประมาณจากสสส
ค่ะ
นะครับให้มาศึกษาเรื่องของอ่า อ่าอ่าภาวะ การมีบุตรน้อยในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อกระบวนการหนึ่งในการทำเรื่องนี้ก็คือการไปปริทัศน์งานวิจัยมาก็คือเราไปรีวิวงานวิจัยมาเลยงานวิจัยที่รีวิวทั้งหมดเนี่ยที่ที่ที่รีวิวทั้งหมดในงานในงานชิ้นนี้นะครับมีประมาณทั้งสิ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
สองร้อย แปดชิ้นนะครับก็รีวิวมาเยอะมากที่จริง
ค่ะ อืมเยอะมากจริง
ทั้งหมดรีวิวก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะ
ค่ะ
edit ลงมาเหลือสองร้อยแปดชิ้นเนี่ยรีวิวประมาณสี่ร้อย
ค่ะ อื
แล้วก็ไม่ได้อ่านแต่
ม
abstract นะเดี๋ยวจะ
<laughs>
<laughs> อ่านจริงๆอ่านเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ประมาณสี่ร้อยแล้วก็เรา edit มาเหลือสองร้อยแปดชิ้นแล้วก็ตอนนี้เรากำลังทำงานวิจัยชิ้นนี้อัปเดตทุกอย่าง
ค่ะ
ออกมาเป็นหนังสือซึ่งก็คาดว่าตัวเล่มเนี่ยน่าจะออกได้ประมาณเดือนตุลา
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้นะครับแล้วก็จะจะวางแผงเพราะฉะนั้นก็ถือขออนุญาตโปรโมทไปเลยนะครับเผื่อว่าใครได้ดูงานชิ้นนี้
ค่ะ ค่ะ <laughs> หนังสือชื่ออะไรคะอาจารย์ <laughs>
นะ อาจจะจันถามจำไม่ได้ หนังสือชื่อเศรษฐศาสตร์และการส่งเสริมการมีบุตรนะครับองค์ความรู้ทางทฤษฎีและงานวิจัยเชิงประจักษ์
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่จริงหนังสือตัวนี้มันจะถูกเอามาที่จริงคนทั่วไปอ่านได้
ค่ะ
เพราะว่าเราเขียนไม่ได้
ไม่เทคนิค
ไม่ได้เทคนิคมากไม่ได้ยากมากแต่ว่ามันก็มีโมเดลบางอย่างมีแบบจำลองบางอย่าง
เนาะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้ในการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้ด้วยเพราะฉะนั้นที่จริงมันจะมีบางส่วนที่มันอาจจะเทคนิคหน่อยเช่นบทที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นเกี่ยวข้องกับตัวทฤษฎีการมีบุตรเลยเช่นว่าคนทำไมถึงมีบุตรเอ่อ utility function เป็นยังไง
ค่ะ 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 ค่ะ
budget constraint เป็นยังไง time constraint เป็นยังไงอะไรที่แบบนักเศรษฐศาสตร์ชอบพูดกันเนี่ยยากๆเนี่ยแล้วก็แต่บทหลังๆเนี่ยมันก็จะมีมุมมองด้านสังคมวิทยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มุมมองทางด้านการเมือง
ค่ะ
มุมมองทางด้านเศรษฐศาสตร์ แต่ว่าเป็นมุมมองแบบที่ไม่ได้มีเลขเข้ามากำกับด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ทำ case study ด้วย สี่ห้าประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะที่จะเอามาให้ดูว่าประเทศไทยกับประเทศอื่นๆเนี่ยเขามีนโยบาย
มุมมองไม่เหมือนกันเนาะ
ต่างกันยังไง แล้วก็มุมมองทางการเมืองนี่มันส่งผลกระทบ
อืมค่ะ ค่ะ
ต่อ การมีลูกกันยังไงบ้าง
ค่ะ
เช่นแบบคนที่เป็น รัฐที่เป็นเสรีนิยมเนี่ย
ค่ะ
กับรัฐที่เป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีมุมมองต่อเรื่องของการมีลูก
ค่ะ
แล้วก็มุมมองของคนระหว่างเพศน่ะไม่เหมือนกัน
ค่ะ อื
ลองลองยกตัวอย่างอันนี้ก่อนก็ได้ไหนๆพูดเรื่องนี้แล้ว
มค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เล่าประเด็นที่อยากจะเล่าวันนี้นะครับ
ค่ะ
ต่อไปแต่อย่างเนี้ยอยากจะมองคำว่าอนุรักษ์นิยมหรือ conservatism เนี่ยที่จริงตามปกติคำว่าอนุรักษ์นิยมเนี่ยอนุรักษ์นิยมแปลว่า
ค่ะ
conserve ใช่ไหมมันมาจาก conservative มาจากว่า conserve แปลว่า
สิ่งที่สิ่งที่มีอยู่เดิมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเอาสิ่งที่มีอยู่เดิม ความสิ่งที่มีอยู่เดิมเนี่ยตามธรรมชาติมันคือ ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยไม่เท่าเทียมกัน
อืม
ในมุมของโลกเลยนะ
ค่ะ
มันไม่เท่าเทียมกัน ไม่เท่าอย่างไรก็คือผู้ชาย
หมายถึงโดยประวัติศาสตร์ถูกไหมคะ
โดยประวัติศาสตร์เองแล้วก็ที่จริงโดยสภาพ
ค่ะ
biological สภาพทางร่างกายอะ
ค่ะก็ไม่เหมือนกันเนาะ
อาจารย์คณิษฐาเนี่ยสู้กันกับกับนพพลนพพลจะแพ้แต่ว่า <laughs> แต่ว่าทำตามธรรมชาติเนี่ยผู้หญิงผู้ชายสู้กันนะผู้หญิงไม่ชนะหรอก
ค่ะ
เพราะผู้หญิงแรงน้อยกว่าถูกไหมครับกล้ามเนื้อน้อยกว่าตามธรรมชาติ
กล้ามเนื้อน้อยกว่าโดยธรรมชาติอืม
แล้วก็อาจารย์ก็จะเจอว่าที่จริงตามธรรมชาติเหมือนกันผู้ชายก็มีแรงมากกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ลองดูว่าท่านในอดีตที่ผ่านมา
ค่ะ
ในอดีตนะครับก่อนหน้าที่เราจะมีสภาพความเท่าเทียมกันทางเพศ แนวคิดเรื่องสตรีนิยมเนี่ยอาจารย์ก็จะเจอว่า
ค่ะ
economic reason ของเขาหรือสาเหตุทางเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
ในการที่ให้คนเพศใดเพศหนึ่งกระทำกิจกรรมแบบใดแบบหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันมีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากสาเหตุทางกายภาพด้วย
ค่ะ
แปลว่าอะไรแปลว่า อาจจะ ถ้าสมมุติว่าในอดีตที่เรายังไม่ได้มี ความเจริญรุ่งเรืองขนาดนี้ ผู้ชายก็ต้องเป็นคนออกไป ล่าหาสัตว์
เพราะว่าแข็งแรงกว่าโดยธรรมชาติ
หาอาหารเพราะว่าแข็งแรงกว่าตามธรรมชาติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกิจกรรมในการหาเลี้ยงครัวเรือน
ค่ะ
หรือซึ่งมันเป็น economic activity ประเภทหนึ่งกิจกรรมทางเศรษฐกิจประเภทหนึ่งเนี่ย
ก็เลยเป็นของผู้ชายค่ะ ค่ะ
มันก็เลยเป็นของผู้ชาย
ค่ะ
ผู้หญิงมีอะไรครับ ผู้หญิงมีมดลูกซึ่งผู้ชายไม่มี
อืม
ผู้หญิงสามารถให้นมบุตรได้ ซึ่งผู้ชายทำไม่ได้เพราะฉะนั้นตามธรรมชาติการเลี้ยงดูบุตรมันเป็นหน้าที่ผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์พูดเรื่อง conservatism
ค่ะ
หรือว่าการแนวคิดเรื่องอนุรักษ์นิยมเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือการ conserve ความแตกต่างทางเพศ
ค่ะ
แม้ว่าโลกนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนก็ตามแต่
ค่ะ
คนแต่ละชนชั้นจะมีความใกล้กันมากขึ้น มารีอังตัวเนต ถูกล้มไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะความต่างชนชั้นมีน้อยลงความต่างเพศมีน้อยลง แต่ conservatism มันคือแนวคิดของรัฐะที่ต้องการคงสภาพความแตกต่างนี้อยู่
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความมั่นคงในรัฐ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแนวคิดของรัฐแบบที่เป็นอนุรักษ์นิยมนะครับเขาก็จะมองว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไป tip balance ตรงนั้นนะทำให้ balance ตรงนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะมันจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
เพศชายเพศหญิงมันใช่มันจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นถ้าผู้หญิงมีความเท่าเทียมกับผู้ชายเยอะเกินเนี่ยไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือมุมมองของรัฐแบบอนุรักษ์นิยมนะเพราะฉะนั้นรัฐแบบอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็จะมีความเน้นให้ผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นเพศแม่ทำหน้าที่เป็นแม่เป็นหลัก
ค่ะ
แต่พอถ้าทำหน้าที่เป็นแม่เป็นหลักก็แปลว่าผู้หญิงจะมีหน้าที่ในตลาดแรงงานน้อย
ค่ะ
รัฐลักษณะแบบนี้สิ่งที่เขาจะให้ก็คือให้เวลาในการคลอดลูก ลาเลี้ยงดูลูกสั้นๆ
อืมก็คือจะได้ไม่ไม่เป็นแรงจูงใจผู้หญิงไปทำงานถูกไหม
กลับไปทำงานคืนเพราะว่าแต่ว่าผู้หญิงมีลูกปุ๊บ
อืม ค่ะ
ต้องลาออกเลย
ค่ะอย่างเช่นประเทศอะไรบ้างอาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อ่าได้สิงคโปร์เป็นต้นหรือว่าสิงคโปร์มีความเป็นอนุรักษ์นิยมค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ
ซึ่งต้องเรียนก่อนว่าเวลาพูดแบบนี้ classification ถ้าใครไปดูนโยบายสิงคโปร์ฝรั่งเศสปุ๊บเดี๋ยวจะบอกอุ้ยนพพลพูดมั่วเพราะว่าสิงคโปร์ฝรั่งเศสก็มีนโยบายที่กระตุ้นให้ผู้หญิงกลับไปทำงานมีบุตรละคืออันเนี้ยคำว่า
ค่ะ ค่ะ
conservatism หรือคำว่าเป็นรัฐอนุรักษ์นิยมเนี่ย
ค่ะ
มันมันเป็นคำ สัมผัส
ค่ะ
คือเป็น relative terms แปลว่าอะไรแปลว่า
ค่ะ
มันไม่มีใครที่กดขี่ผู้หญิงแล้วล่ะ
ค่ะ
ประเทศสมัยเนี้ยก็อาจก็ยังมีอยู่นะประเทศที่ยังกดขี่ผู้หญิงมากๆอยู่ก็ยังมีอยู่แต่ถ้าสมมติว่าเราตัดประเทศเหล่านั้นออกไปเนี่ย
คือโดยเปรียบเทียบ
มันก็ โดยเปรียบเทียบแบบประเทศที่เป็นเนี้ยฝรั่งเศสกับสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่มีความอนุรักษ์นิยมโดยเปรียบเทียบคือยังเน้นให้ผู้หญิงมีบุตรเยอะๆแล้วก็ให้ภาษีหรือสิทธิประโยชน์ทางภาษี
ค่ะ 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 ค่ะ
เมื่อมีบุตรคนที่สามที่สี่เป็นต้นไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีทำไงครับมีลูกเยอะๆสิ
ค่ะ
แต่ถ้าผู้หญิงมีลูกเยอะๆปุ๊บเกิดอะไรขึ้นหลุดออกมาจากวงโคจรการทำงานในตลาดแรงงานแล้วนะจบเลย
ใช่ ค่ะ
เห็นไหมนี่คือมุมมองหนึ่งที่เราพูดถึงในในหนังสือเล่มนี้ อีกอีกรัฐอีกประเภทหนึ่ง extreme ที่ฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยคือ liberalism
อืม
คือรัฐที่มุมมองเป็นเสรีนิยม
ค่ะ
คำว่าเสรีนิยมเนี่ยถ้าคำว่า liberal แปลว่าเสรีนิยมคืออิสระเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าผู้หญิงผู้ชายชนชั้นสูงชนชั้นต่ำชนชั้นกลางใครก็ตามแต่มีความเป็นปัจเจกทั้งหมด ผู้หญิงก็เป็นมนุษย์หนึ่งคนผู้ชายก็เป็นมนุษย์หนึ่งคนคนรวยก็เป็นมนุษย์หนึ่งคนคนจนก็เป็นมนุษย์หนึ่งคนเวลาเราดูเขาอะในรัฐที่มีความเป็นเสรีนิยมโดยสมบูรณ์เนี่ยเขาจะไม่ได้มองภาพว่าอาจารย์คณิษฐาเดินมาแล้วเขาเห็นผู้หญิง แต่เขาเห็นปัจเจก
อืมก็คือไม่ได้แบ่งตาม gender ถูกไหม
ไม่ได้แบ่งตาม gender เพราะฉะนั้นรัฐแบบนี้ก็จะให้สิทธิประโยชน์ในความเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่ทำได้แต่ก็ในขณะเดียวกันก็ต้องคิดว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง
ของตลาดแรงงาน
ของตลาดแรงงานด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นรัฐกลุ่มนี้ก็จะให้ อะไรก่อนแม่เยอะมาก
ค่ะ
เช่นไรเช่นว่าถ้าจะให้ก็ให้ลางานได้ยาวมากยาวได้เป็นปีอะ
แล้วก็เก็บตำแหน่งไว้อะไรแบบนี้
เก็บตำแหน่งไว้โดยถูกกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่าถ้าผู้หญิงจะสามารถลางานได้ยาวเป็นปี แล้วก็ยังได้ยังได้เงินจากรัฐ แล้วก็ได้เงินจากไอ้หน่วยงานที่ที่รับตัวเองเข้าทำงานแล้วด้วยเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลก็ต้องมีกฎหมายที่เข้มแข็งมาก เพื่อไม่ให้เกิดการกีดกันทางเพศ
ค่ะ
ในการรับงานถูกไหมไม่งั้นใครทุกคนก็ต้องรับผู้ชายหมด
ค่ะ ใช่ใช่
อ่ะรัฐบาลก็ต้องมีกฎที่เข้มแข็งตรงนี้
ค่ะ
ไม่พอรัฐบาลต้องส่งเสริม ให้ผู้ชายอ่ะเข้ามาดูแล ภรรยาตัวเองได้ด้วย
ค่ะเพราะมันต้องช่วยกันเนาะ
ใน ใช่ไม่งั้นงานมันจะแบ่งไม่เท่า
อืม ค่ะ
อาจารย์สังเกตว่าในพื้นที่อย่างเงี้ยสมมติว่าเรามองนะครับเอาอนุรักษ์นิยมเสรีนิยมนะเสรีนิยมนี่คือการบอกว่างานมีงานในบ้าน
ค่ะ
คือสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า home production
ค่ะ
คือเราผลิตในบ้านผลิตในบ้านนี่คือเราทำอะไรสร้างความสุขให้กับลูกเลี้ยงดูบุตรดูแลบุตรนู่นนี่นั่นอัน home production เนี่ยเสรีนิยมอยากให้ home production เป็นเรื่องที่ต้องแบ่งกันระหว่างชายหญิง
ค่ะ
ผู้ชายก็ต้องช่วยดูลูก
ค่ะ
ผู้หญิงก็ต้องช่วยดูลูก
ค่ะ
ผู้หญิงให้นมได้ใช่ อันนั้นผู้ชายคงช่วยให้นมไม่ได้อะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าผู้หญิงให้นมผู้ชายก็ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สต้องอะไรอย่างเงี้ย ประเทศแบบแบบพวกเนี้ยที่เป็นเสรีนิยมเนี่ยก็เลยเป็นประเทศที่ให้สิทธิผู้ชายในการลาเลี้ยงดูลูกได้ด้วย แล้วก็ให้ยาวๆ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศประเทศไทยก็ให้นะครับ แต่ให้เฉพาะข้าราชการ
อ๋อ
แล้วก็ให้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยให้ประมาณ
ค่ะ
สิบห้า วันเอง
ค่ะ
เนาะแต่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยประเทศอย่างสวีเดนอย่างเงี้ยให้ผู้ชายลาได้เป็นเดือน
ค่ะ ค่ะ
เดือนพวกนั้นเรียกว่า Papa's months คือวันเดือนของพ่อ
อืม ค่ะ
แล้วก็มี Mama's months เดือนของแม่อย่างเงี้ยแล้วก็
อื ม
ให้ลาผลัดกันลาเลี้ยงดูลูกที่กำลังอายุต่ำกว่าสามขวบ
ค่ะ ค่ะ
มาดูแลได้แบบนี้มันต้องอาจารย์เห็นไหมว่าภายในครัวเรือน
ค่ะ
แบ่งเท่ากัน
ค่ะ
แล้วก็ภายนอกครัวเรือนผู้ชายผู้หญิงก็ไปทำงาน ก็แยกกันไปทำเพราะฉะนั้นภายนอกครัวเรือนก็แบ่งเท่ากันอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้ง home production แล้วก็ production นอกนอกบ้านอ่ะก็
ค่ะ
ก็มีการแบ่งกัน
ค่ะ
และประเทศที่เป็นเป็นเสรีนิยมสมบูรณ์แบบเนี่ย จะไม่ให้มีภาษีครอบครัวนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าการที่คุณมีภรรยาหรือสามีแล้วคุณจะได้ลดภาษีนะเพราะก็ถือว่าคนเป็นปัจเจกไง
อืม อืม ใช่
ถ้าสมมติว่าเขาตีให้เป็นครอบครัวปุ๊บแล้วคนที่เป็นคู่เกย์อะ ที่เขาอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์บางอย่างหรือว่าคนที่เป็น
ใช่ไม่ไม่ได้ benefit
cohabitate co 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 cohabitate กันเฉยๆเช่นอาศัยอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้แต่งงานนะ
ใช่ก็ไม่ได้ benefit เหมือนกัน
ก็ไม่ได้ benefit ถูกไหมเพราะฉะนั้นที่จริงคนพวกนี้ถ้าเรารัฐมองคนเป็นปัจเจกหมด
ค่ะ
ต้องไม่ได้มองครอบครัวเป็นหน่วย
ค่ะ
มองครอบครัวเป็นคน
อืม
ที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็นิยามของคำว่าครอบครัวคือคนที่รักกันและเขาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
และเขาอยากทำอะไรร่วมกัน
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องผูกพันกันทางกฎหมายหรือทางสายเลือด
อืม
นะครับนี่คือมองมุมมองแบบเสรีนิยม เพราะฉะนั้นมุมมองแบบเสรีนิยมคือมองแบ่งงานข้างใน
ค่ะ
แล้วก็แบ่งงานข้างนอกครัวเรือนเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันมุมมองแบบอนุรักษ์นิยมนะเกิดอะไรขึ้น งานในบ้านเป็นของผู้หญิง
อืมคือแท็ก gender กับลักษณะงานเนาะ
งานในนอกบ้าน เป็นของผู้ชายใช่เพราะฉะนั้นที่จริงอ่ะมันคือ division of labor
อืม
มันคือการแบ่งภาระงานในในแรงงาน
ค่ะ
เราจะแบ่งในครัวเรือนกับนอกครัวเรือนอย่างไร
ค่ะ
เราจะให้ชายหญิงแบ่งทั้งในทั้งนอก อันนั้นก็เป็นเสรีนิยม แต่ถ้าเราแบ่งให้ผู้หญิงทำเฉพาะในบ้าน
ค่ะ
ผู้ชายทำนอกบ้าน
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นอนุรักษ์นิยม
ค่ะ อืม
แต่เห็นไหมว่าภาพพวกนี้มันที่จริงมันมีความคิดทางเศรษฐศาสตร์ที่ตั้งอยู่ แล้วก็มีความคิดทางด้าน
ค่ะ
รัฐศาสตร์ที่เข้ามาเข้ามาครอบด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันเกี่ยวข้องกัน
ค่ะ พระอาจารย์ก็เลยต้องศึกษาจากทุกมิติถูกไหมคะเพราะว่าอ่าเศรษฐศาสตร์เริ่มจากเศรษฐศาสตร์เนอะด้วยความที่เป็นอาจารย์เป็นนักเศรษฐศาสตร์เนาะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอเหตุผลทางเศรษฐศาสตร์อย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอให้จะอธิบายนโยบายเหล่านี้ได้ถูกไหมคะ
ใช่ นักเศรษฐศาสตร์ครับ ใช่ไม่พอครับ
ก็ต้องทำความเข้าใจรัฐศาสตร์ด้วยแล้วก็สภาพทางสังคมของแต่ละที่ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ฮะ อันนี้ก็เมื่อกี้ก็ขายของ <laughs> ขายของก่อนพูดความรู้
<laughs>
<laughs> นะครับ แต่ว่าก็ที่จริงอ่ะก็งานวิจัยเล่มนี้ก็คือทำเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันคนอัตราการเกิดเนี่ยต่ำมากนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราใช้คำว่าอัตราเจริญพันธุ์รวมรวมยอดคือ total fertility rate ของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า
มันมันหมายความว่ายังไงคะอาจารย์
แปลว่าผู้หญิงหนึ่งคนจะมีลูกตลอดชีวิตเนี่ยกี่คน
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า
อืม
คน
อืม
ผู้หญิงหนึ่งคนโดยเฉลี่ยนะวัยเจริญพันธุ์เนี่ยมีลูกประมาณแค่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งจุดห้าคน
อย่างนี้มันมีผลต่อจำนวนประชากรเราด้วยถูกไหมคะอาจารย์
มีแน่นอนเพราะว่าจำนวนประชากรเราก็ลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วพอประชากรลดลงเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีปัญหาอย่างอื่นตามมานะครับ เพราะว่า
ค่ะ
พอแรงงานเราลดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ภาพที่เห็นชัดเจนก็คือการเติบโตทางเศรษฐกิจก็มีโอกาสชะงัก
อืมใช่
อ่าเพราะแน่เพราะว่าไม่มีแรงงานเข้ามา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 จัดการอ่า
ค่ะไม่ไม่มีแรงงานนะ ค่ะ
กระบวนการการเติบโตทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญปุ๊บเวลามีการเกิดน้อยเนี่ยแล้วคนมันอยู่นานแปลว่าคนแก่จะเยอะ
ค่ะ ค่ะ เราก็จะมีปัญหาแบบ aging society ซึ่งเป็นแล้วถูกไหมอืม
ซึ่งเป็นแล้วประเทศไทยเข้าไปแล้ว คือเราเรามีประชากรประเทศที่ประชากรผู้สูงอายุเลย
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
หลายปีมากแล้วครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรก็แปลว่าคนที่จะมาจ่ายบำนาญดูแลผู้สูงอายุอ่ะก็ต้องเป็นคนที่ทำงานอยู่ณปัจจุบันถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ฐานภาษีก็จะเล็กลง
เล็กลงใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นปัญหาสำคัญ
ค่ะ
ปัญหาพวกนี้ที่จริงมันสามารถแก้ได้หลายทาง
ค่ะ
มันจะแก้ในมุมที่ว่าเราจะเพิ่มปริมาณคนก็ได้ ก็คือกระตุ้นให้คนมีบุตรซะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ หรือเราจะเพิ่มคุณภาพก็ได้
ค่ะ
นะครับ ก็เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรก็คือทำให้คนเก่งขึ้น พอคนเก่งขึ้นปุ๊บก็หาเงินได้เยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะก็เป็นการเพิ่ม
อ่า
human capital เนาะ
อ่าอ่า เพิ่มยังไงเพราะฉะนั้นจะเพิ่ม human เอง
อืม
มนุษย์เองหรือเพิ่ม human capital
หรือเพิ่มทุนมนุษย์เนาะ
ก็ได้เพิ่มทุนมนุษย์ก็ได้หรือว่าทำทั้งคู่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคำถามก็คือว่า บางครั้งแต่ว่าหลายครั้งสองเรื่องมันอาจจะไม่ได้ไปด้วยกัน แล้วก็
ค่ะ
ทรัพยากรที่รัฐจะต้องใช้อะในการจัดการกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันก็อาจจะไปตัดทอนกับอีกเรื่องหนึ่งได้เช่นลงทุนกับการศึกษาเยอะๆ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้คนมีบุตรน้อยลง เพราะว่าไม่มีเงินไปสนับสนุนให้คนมีบุตร
ค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ก็เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ตั้งใจจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือว่าเรารู้แล้วแหละว่าประเทศไทยมีลูกน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็เรารู้แล้วว่าการมีลูกน้อยเนี่ยแล้วถ้าคุณภาพเขาไม่ได้ดีขึ้นไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นสร้างปัญหาแน่ๆนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าทำไมคนถึงมีลูกน้อย
ค่ะ ใช่
แล้วก็อะไรมันเป็นประเด็นที่ทำให้คนมีลูกน้อย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเรียนแบบนี้ว่าในมุมนะครับถ้ามีนักประชากรศาสตร์ฟังอยู่อย่าเพิ่งด่านะคน
<laughs>
<laughs> ก็คือที่จริงในมุมเนี่ยถ้ามันเป็นนักประชากรศาสตร์เนี่ยเขาจะมองสิ่งที่เราเรียกว่า demographic transition
ค่ะ
คือการเปลี่ยนผ่านทางประชากรแล้วก็
ค่ะ
demographic transition เนี่ยมีหลายเฟสละมีตั้งแต่เฟสหนึ่งก็คือว่าคนเริ่มมีบุตรเยอะขึ้นแล้วก็มาเฟสสองคนมีบุตรน้อยลง
ค่ะ
ประชากรสูงวัยเยอะขึ้นเราไม่ต้องไปฟัง terminology พวกนั้นก็ได้เอาง่ายๆว่าณปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หรือประมาณปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อย เป็นต้นมานะครับ สองพันห้าร้อยสิบ ประมาณเนี้ยเป็นต้นมานะครับในโลกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ประชากรเริ่มลดลงแล้ว
อืม
เริ่มแต่ สองพันห้าร้อยสิบ เมืองไทยเนี่ยลดช้ากว่านั้นนิดหนึ่งเมืองไทยเนี่ยลดประมาณช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติประมาณแผนที่สาม
ค่ะ ค่ะ
สามสี่ห้า
อืมค่ะ
สาม สี่ ห้า ในปีอะไรไม่ทราบอะแต่ว่าหลังสงครามโลกแล้วเนาะ
ค่ะ
สงครามโลกครั้งที่สองปุ๊บแล้วก็ประเทศไทยช่วงหนึ่งเนี่ยมีประชากรเยอะมาก
ค่ะ
เพราะว่านโยบายเขาเรียกนโยนโยบายรัฐบาลเขาเรียกนโยบายสร้างชาติ
ตามนโยบายรัฐบาล ค่ะ
ช่วงนั้นเก็บภาษีผู้ชายโสดด้วยนะจะรู้ไหม
อ๋อ ไม่ทราบ
อ่าเนี่ยต้องไปอ่านต้องไปอ่านประวัติศาสตร์มาก็ถ้าปัจจุบันนี้นพพลก็โดนเต็ม
<laughs> ค่ะ <laughs>
<laughs> ว่าเก็บภาษีชายโสดด้วยสมัยนั้นนะครับจอมพลปพิบูลสงครามมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะช่วงจำ detail ช่วงนั้นไม่ค่อยได้แต่ว่าเอาเป็นว่าช่วงนั้นนะก็คนมีบุตรเยอะมากแล้วก็คนไทยก็เริ่มมีการคุมกำเนิดนะครับแล้วก็แล้วก็
ค่ะ หลังจากนั้นเนาะก็เริ่มมีการคุมกำเนิด
ตอนนั้นนั้นเป็นต้นมาก็เริ่มร่วง แล้วก็ร่วงแบบร่วงร่วงเร็วมากร่วง
เรา successful มากกับนโยบายคุมกำเนิด
ลดปรับเป็นเท่าอ่ะจำนวนประชากรลดเป็นเท่าในช่วงยี่สิบปีอ่ะสังเกตดูแปลว่าเป็นเคสประเทศไทยเนี่ยความสำเร็จในการคุมกำเนิดของประเทศไทยเนี่ยเป็น
อืม ค่ะ
case study ที่ต้องเรียนในการเรียนประชากรศาสตร์ทั่วโลกนะครับ
ทั่วโลก ประสบความสำเร็จมาก
เราต้องมีความภาคภูมิใจในการคุมกำเนิดของประเทศไทยอย่างมาก
ปรากฏประสบความสำเร็จมากเกินไปหน่อยช่วงนี้
ตอนนี้ก็อาจจะถามว่าเราต่ำมากไหมก็ก็ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าก็แต่ว่าก็ก็ต่ำอ่ะของเราก็ต่ำนะครับคราวนี้คำถามว่าเอ้ยทำไมแล้วทำไมมันถึงในช่วง
ไม่แย่เท่าสิงคโปร์นะ
สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาเดี๋ยวมันหกสิบปี ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วทำไมมันถึงเกิดคนถึงลด
ค่ะ ค่ะ อะไรเป็นเหตุผลให้คนตัดสินใจมีลูกน้อยลง
เอ่อเป็นเหตุผลใช่ อ่าอย่างแรกสุดเลยคือปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นจากเทคโนโลยี
<laughs>
เทคโนโลยีมันเปลี่ยนครับก็คือที่จริงต้องเรียนก่อนว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนหลายรูปแบบอันที่หนึ่งที่เปลี่ยนเลยคือเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า
ค่ะ
contraceptive revolution
อ๋อค่ะ
ก็คือการปฏิวัติทางด้านการคุมกำเนิด
ค่ะ มันง่ายขึ้น
ก็คือใช้การคุมกำเนิดง่ายขึ้นแล้วก็คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ราคาถูกลงและที่สำคัญเนี่ยที่เกิดขึ้นเลยนะมันคือการเกิดยาคุมและถุงยาง
ค่ะ อืม
ยาคุมเนี่ยแปลว่าเมื่อก่อนคุมกำเนิดอาจจะต้องไปหาแพทย์ไปปรึกษาแพทย์ไปเร็วนู่นนี่นั่นพอเกิดนะหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเนี่ยขึ้นมาเกิดยาคุมปุ๊บเกิดอะไรฮะก็ผู้หญิงสามารถรับประทานได้
ค่ะ
แล้วก็สบาย
อืม
มันง่ายและ effective แล้วก็ราคาถูกแล้วก็เข้าถึงง่ายไม่ต้องไปหาแพทย์
เข้าถึงง่ายเข้าถึงง่ายด้วย
ไม่มี stigma ด้วย
อืม
stigma ในที่นี้คือความอับอายเวลาไปหาแพทย์เหมือนที่ผู้ชายปัจจุบันยังอายเวลาไปซื้อถุงยางในเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยยังอย่างไงอย่างนั้นนะครับผู้หญิงก็ยิ่งผู้หญิงต้องยิ่งอายเวลาพูดเรื่องเพศเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็แน่นอนการคุมกำเนิดเยอะขึ้น
ค่ะ
การคุมกำเนิดเนี่ยมันส่งผลหลายอย่าง เพราะว่าไม่ใช่แค่ว่าทำให้คนสามารถวางแผนครอบครัวได้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
การคุมกำเนิดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เกิดขึ้นได้ก็คือว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการทางเพศ
ค่ะ
ทั้งของตนเองและของคู่ตัวเองอะ
ค่ะ
ได้โดยที่ไม่ต้องคิดเรื่องการมีลูก
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนทำไม่ได้
อืม
จะนึกสภาพเวลาไม่มีบุตร แล้วสามีเรียกร้องให้ต้องมีเพศสัมพันธ์ด้วย
อืม
หน้าที่ผู้หญิง ซึ่งพึ่งพาสามีในเรื่องเนื้อสมัยหกสิบ
อืมสมัยนั้นเนาะอืม
ปีนะหกสิบ ปีร้อยปี ผู้หญิงที่ต้องพึ่งพาสามีอ่ะ financially dependent กับสามีอ่ะพึ่งสามีทางด้านการเงินไม่มีสามีปุ๊บอดตายเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าสามีมีความต้องการอะไร หน้าที่ที่อยู่ในบ้านเหมือนไอเดียอนุรักษ์นิยมเมื่อกี้ครับหน้าที่ที่อยู่ในบ้านของตัวเองคือการดูแลสามีใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิปฏิเสธไง
อืม
เป็นแบบนั้นเกิดอะไรขึ้นฮะก็แน่นอน ว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วก็ห้ามการท้องจากการมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นใน stage ที่มันเกิด contraceptive revolution ขึ้นมา หรือว่าการวิวัฒนาการทางด้านการคุมกำเนิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้สองเรื่องนี้คือการมีเพศสัมพันธ์กับการมีบุตรเนี่ยมันแยกกันออกได้
ค่ะ อืม
ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นที่จริงตรงส่วนนี้มันทำให้การวางแผนครอบครัวมันง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และการตอบสนองต่อความต้องการของเพศ ง่ายขึ้น
ค่ะ
นะครับ อันนี้ส่วนที่หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงอีกประเภทหนึ่งที่มันเกิดขึ้นจากเทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยคือมันทำให้คนตายน้อยลง
อืม
ในทฤษฎีในเศรษฐศาสตร์มันพูดแบบนี้ครับ ที่จริงทฤษฎีอันนี้มันเรียกว่าทฤษฎีชีววิทยาสังคม
ค่ะ
หรือ socio-biological theory ชีววิทยาสังคมเนี่ยมันแปลว่าแบบนี้เขาเชื่อว่า มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีลูกอะ แบบที่ เรามีความตั้งใจจะมีลูกกี่คน เช่นอาจารย์คณิษฐาบอกว่าอาจารย์อาจจะอยากมีลูกสองคน
ค่ะ
สมมตินะอาจารย์คณิษฐาบอกว่าอาจารย์อยากจะมีลูกสองคน คราวนี้ปุ๊บถ้าในสภาวะที่การแพทย์ ไม่ได้ดีมาก
ค่ะก็จะมีเผื่อ
ถ้าจะมีลูกสองถูก เพราะเพราะถ้าจะมีลูกแค่สองลูกอาจารย์ต้องตาย
อืม
แน่นอนเพราะว่าโอกาสการตายของทารก
ค่ะ
สูงในสมัยก่อน
ใช่สมัยก่อนใช่
เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องมี สามสี่ คน ขึ้นอยู่กับ probability ที่อาจารย์คำนวณเอาไว้ว่าลูกจะตายแล้วสุดท้ายลูกอาจารย์จะอยู่จนถึงวัยเจริญพันธุ์ได้แค่สองคนเนี่ยอาจารย์อาจจะต้องมีลูกทั้งสิ้นสี่คน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่แรกสมมติว่าการตายมันเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะอ่ะแต่พอเทคโนโลยีทางการแพทย์ดีขึ้น เด็กตายน้อยลงอ่ะทารกสามารถอยู่ได้จนถึงวัยเจริญพันธุ์แล้วสามารถมีบุตรต่อสืบเนื่องวงตระกูลไปต่อได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็จะมีบุตรตามจำนวนที่พึงปรารถนา
ค่ะ
ได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันคือการมอง การมองแนวคิดเรื่องของ probability อะนะ
ค่ะ
ในในพวกนี้มันก็เกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่จริงมันก็มีการศึกษาที่พบว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์โดยเฉพาะเรื่องกุมารแพทย์เนี่ยช่วยอธิบาย
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยว่าทำไม คนถึงมีบุตรน้อยลงนะครับ
อื ม
นอกจากนี้นอกจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ ที่สำคัญมากในประมาณปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ยนั่นคือก่อนหน้าที่จะมี
ค่ะ
ประชากรจะลดลงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่จริงแล้วเนี่ยสังคมเนี่ยมันมีสังคมทุกประเทศทั่วโลกนะไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยเป็นสังคมแบบ patriarchy
ก็คือผู้ชาย
ผู้ชายเป็นใหญ่
มีบทมีบทบาทสำคัญ
ใช่แล้วก็ผู้หญิงมีหน้าที่เป็นช้างเท้าหลัง
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าอาจารย์คิดว่าผู้หญิงเนี่ยเข้ามาสู่การแบ่งงานเนี่ย ที่เข้ามาสู่พื้นที่ของการทำงานมีบทบาทมากขึ้นนอกนอกบ้านอะเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุที่การมีบทบาทมากขึ้นนอกบ้านนะครับเกิดมาจากช่วงปีหนึ่งเก้าปลายปลายเอ่อ ทศวรรษที่หนึ่งเก้าห้าศูนย์นะมาจนถึงหนึ่งเก้า
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าหกศูนย์นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเศรษฐกิจมันตกต่ำทั่วโลก
อืม
พอคราวนี้ปุ๊บพอเศรษฐกิจตกต่ำรัฐบาลเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องให้แรงจูงใจ ให้มันเกิดแรงงานเพิ่มขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
แล้วมันใช้แรงงานชายอย่างเดียวไม่ได้
เพราะมันครึ่งหนึ่งของประชากรเป็นผู้หญิง
มันครึ่งหนึ่งของผู้ชายหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำเป็นผู้หญิงถูกไหมมากกว่าครึ่งเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำอ่ะ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องกระตุ้นให้ผู้หญิงกลับเข้ามาทำงานในตลาดแรงงานเพื่อตอบสนองต่อความตกต่ำในด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
เมื่อผู้หญิงมีงานปุ๊บติดปีกแล้วนะฮะผู้หญิงมีงาน <laughs> ผู้หญิงมีงานไม่พอมันเกิดการขยายการศึกษาในช่วงนั้นเนี่ยพร้อมๆกันด้วย
ค่ะ
ถูกไหมครับเมื่อเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเมื่อผู้หญิงสามารถหาเงินได้
อืมเรียนหนังสือได้ด้วย
เขาเรียนหนังสือได้ด้วย ระดับการระดับการเรียนของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยที่จริงเนี่ยถ้าเป็นระดับประถมมัธยมอ่ะใกล้กันมานานมากแล้วในโลก
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าผู้หญิงเรียนไปแล้วก็ไปท้องไปมีลูกไม่ได้เข้าตลาดแรงงานคราวนี้เรียนมาดีแล้วเขาให้ผู้หญิงนะเรียนแล้วนะแล้วก็ให้เข้าตลาดแรงงานได้โดยง่ายด้วยและการให้เข้าตลาดแรงงานได้โดยง่ายก็คือบางครั้งก็สร้างงานพาร์ทไทม์ให้ผู้หญิงบ้าง
ไม่ได้ไม่ได้เข้าตลาดแรงงาน ค่ะ ค่ะ
หรือบางครั้งก็ให้งาน full time ที่แบบมีเวลายืดหยุ่นหน่อยให้ผู้หญิงบ้างแบบนี้นะครับเมื่อเกิดแบบนั้นเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นก็เกิดทำให้การเกิดอิสรภาพในการตัดสินใจ
ค่ะ
ชัดเจน
ไม่พึ่งผู้ชายเท่าเมื่อก่อน
ว่าไม่พึ่งผู้ชายเท่าก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นอาจารย์จะสังเกตว่าการที่เขาไม่ต้องพึ่งผู้ชาย มีผลกระทบอะไรต่อครับ หนึ่งเลยคือผู้หญิงเลือกสามีมากขึ้น
อืม
เมื่อก่อนผู้ชายเนี่ยเป็น security blanket
ค่ะ
เป็นผ้าห่มแห่งความ มั่นคงทางการเงินของผู้หญิงนะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเผลอๆหาเงินได้ไม่ต้องเดี๋ยวนี้ตีหนึ่งเก้าหกศูนย์เลยด้วยหกเจ็ดศูนย์เนี่ยผู้หญิงเผลอๆหาเงินได้มากกว่าผู้ชายผู้ชายผู้ชายเอาเงินไปผู้ชายเงินที่เหลือ
อืม อืม
จากไปทำกิจกรรมต่างๆของผู้ชายมันอาจจะเหลือน้อยกว่า
ค่ะ
ผู้หญิงอีกเอาเงินเข้าบ้านได้น้อยกว่าอีกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้ฮะมันมันคือมันทำให้ผู้หญิงเลือก
ค่ะ
การแต่งงานเลือกคนที่จะแต่งงานด้วยมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็การเลือกให้คนแต่งงานด้วยเนี่ยมันมีผลสืบเนื่อง เพราะว่ารัฐเนี่ยเริ่มให้สิ่งที่เราเรียกว่า no fault divorce คือการแต่งการหย่าคือเริ่มออกกฎหมายการหย่าร้าง
ค่ะ
ที่ทำให้ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดเลยอ่ะก็คือหย่ากันได้เฉยๆไม่ต้องมาบอกว่าใครผิดใครถูกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์แบบนั้นพอผู้หญิงสามารถหย่าได้
ค่ะ
ใช่ไหมการศึกษาดีขึ้นแล้วนะเข้าตลาดแรงงานได้มากขึ้นแล้วนะครับแล้วหย่าได้โดยไม่ต้องตัวเองไม่ต้องผิดแล้วก็สังคมก็เริ่มยอมรับกับการหย่าร้างของผู้หญิงมากขึ้นผู้หญิงเป็นม่ายก็ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ดีอีกต่อไปอ่ะไม่ใช่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยแค่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แค่เลือกแล้วแล้วก็ก็ออกได้เหตุการณ์แบบนี้มันทำให้การแมทชิ่งของคนเพื่อจะมีลูกอ่ะ
ค่ะ
เกิดขึ้นได้ยากขึ้นมันเกิดความฝืดในตลาด
อืม อืม
ในตลาดมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่จริงเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็สภาวะของผู้หญิงเนี่ยมันเกิดขึ้นอีกประการหนึ่งคือสังคมมันยอมรับต่อความเป็นสตรีนิยมมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
การอยู่ก่อนแต่งเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังฟังอยู่นะสมมุติว่าเป็นอายุที่ถึงเวลาที่จะสามารถหาเงินเองได้แล้วเนี่ยต้องมีเพื่อนที่อยู่ก่อนแต่งที่เรารู้จัก
ค่ะ
แน่นอน
ค่ะ
เป็นเรื่องปกติในสังคมละการอยู่ก่อนแต่งเนี่ยในอดีตทำได้ไหมครับอาจารย์
โอ้โหเมื่อก่อนนี่จะโดนมองไม่ด
ประณามเลยถูกไหมีสมัยนี้คือเป็นอะไรครับเป็นเรื่องปกติแล้วเพราะว่าการอยู่ก่อนแต่งเป็นการลดความเสี่ยงคือการลด
ใช่
probability ในการที่ที่จะอยู่ไม่รอด
ค่ะ
แล้วเป็นการลด probability ในการมีลูกแล้วต้องหย่า
อืม
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นที่จริงเนี่ยแปลว่าอะไรผู้หญิงเมื่อมีอิสรภาพทางการเงินมีการศึกษาสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับทางสังคมมีทัศนคติที่เปลี่ยนไปต่อวิธีการใช้ชีวิตของคน
ค่ะ
สิ่งพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้การตัดสินใจการมีลูกของผู้หญิงอ่ะ
ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันก็เป็นองค์ประกอบทางด้านประวัติศาสตร์แล้วก็เศรษฐศาสตร์ที่ทำให้มาอธิบายสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนะว่าบทบาททางเพศอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีความสำคัญมากกับการตัดสินใจมีลูกแล้วก็กับความสัมพันธ์ของคนในสังคม
ค่ะ ค่ะ
โดยที่มีตัวเปลี่ยนแปลงสำคัญเลยคือระบบเศรษฐกิจแล้วก็แล้วก็ภาวะทางเศรษฐกิจแล้วก็เทคโนโลยีด้วย
เทค ค่ะแล้วก็เทคโนโลยีที่มันที่มันมีในเกิดขึ้นเนอะ
ครับ
ค่ะ
นะ
ก็มาถึงช่วงเวลาท้ายของรายการแล้วเนอะอาจารย์นพพลก็ได้ปูพื้นมาให้เราเห็นภาพชัดพอสมควรเนอะว่าไอ้การตัดสินใจมีบุตรเนี่ยมันไม่ได้เป็นการตัดสินใจส่วนบุคคลอย่างเดียวเนอะมันเป็นการตัดสินใจที่มันได้รับอิทธิพลมาจากหลายๆปัจจัยเลยเนอะไม่ว่าจะเป็นที่หนึ่งบริบทของประเทศนั้นเนอะรัฐบาลมีลักษณะเป็นเสรีนิยมหรือว่าอนุรักษ์นิยมเนอะเพราะว่าแรงจูงใจไม่เหมือนกัน อันที่สองก็คือบทบาททางปัจจัยทางเศรษฐกิจแล้วก็ปัจจัยทางเทคโนโลยีด้วยเนอะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันทำให้นโยการตัดสินใจของผู้หญิงแต่ละประเทศก็จะโดยภาพรวมแล้วก็จะแตกต่างกันออกไป
ครับ
ค่ะอาจารย์มีอะไรทิ้งท้ายอีกสักนิดนึงไหมคะ
อ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวไปดูในหนังสือ <laughs> ที่น่าจะออกเดือนตุลาหวังว่านะครับแต่ต้นฉบับเสร็จละอ่าเรากำลังรอเข้า
<laughs> ได้ค่ะ ค่ะ
artwork
ได้ค่ะ
ครับฮะ
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์นพพลมากๆเลยนะคะมา
ครับขอบคุณที่ให้มาขายของนะฮะอาจารย์ครับ
<laughs> แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังด้วยนะคะที่ติดตามรับฟังรายการของเราค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ